นี่ก็คือก้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาตักถ้วยก่อนบัดนี้ สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง นี่มื้อนี้ค่อยกะอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปซิเลยมื้อนี้กะมื้อวานนี้น่ะบีสบายพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็เลยอยู่เฮิรนว่าจะออกไปทันไปนี่ก็ยันยันยันมันตื้มพี่น้องเอ้ยก็เลยว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดอยู่ให้กินอยู่เฮิรนนี่ละกินข้าวเทงกินข้าวเทงพี่น้อง และก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดกินเลยกะ มื้อนี้ค่อยกะมาตักน้ำก่อนเพราะว่าน้ำกินอยู่เฮิรนน่ะหมด มื้อนี้ค่อยมาตักน้ำกะกับน้องสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนหลายพี่น้อง แต่ว่า วานนี้ไปหาหลังพุ่นน่ะอากาศน่ะเย็นๆได้มื้อหนาวมื้อเย็นแต่ว่ามื้อนี้นี่ร้อนเลยร้อนคักร้อนแน่เลยมื้อนี้ กะเป็นเอาเลิกกะถ้าไปติดตามรับชมน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือหากะมาตักน้ำมาตักน้ำกะอยู่อัน อยู่อยู่อันกลางหน้าคือคือบ้านนี้พี่น้อง ไม่ได้ไปสิเลิกไกลดอกเพอน้ำสร้างกะมันอยู่คือพร้อมเฮิรนเฮาอยู่คือน้ำสร้างพี่น้องคันถ้าว่าแถวบ้านเหนือพวกกะมันอาจจะไกลแน่เนาะเพราะว่าเขาอยู่เหนือผู้สุดพู้นพี่น้องแต่ว่าสมคอยนี่อยู่คือเลยอยู่คือกับ น้ำสร้างเลย อันมองนี้ละเฮิรนก่อนกับพี่น้องเอ้ยนี่แถวๆนี้ละนี่ ออกมาก็ไม่ไกลไปเลยตรงนี้ก็เป็นโหมพี่น้อง อันยามมันร้อนแบบนี้น่ะแปลงส้มมากินพี่น้องเอ้ยนี่มานั่งอยู่นี่นะยามมันร้อนแบบนี้นะเย็นให้ได้พี่น้องเพราะว่าอยู่แถวนี้กุ้งไม้ใหญ่ มันมีกุ้งไม้ใหญ่แถวนี้นะ แต่เก่าก็สุคอยกับแปลงส้มมากินนี่ตลอด เอาถึงว่ามื้อนี้อากาศสิร้อนแต่ก็มีลมอยู่พี่น้องเอ้ยไข้แน่อยู่เดี๋ยวนี้กะเพราะว่าตอนนี้กะ อันว่าเทงก็แม่นนะพี่น้องมันจะบ่ายแล้วตอนนี้นะ มันเป็นตอนบ่ายแล้วแดดก็มีบดแน่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำสร้างกะตอนนี้เราก็มาฮอดละ อันนี้ก็คือมากับน้องพี่น้องคือน้องตัก น้ำสร้างกะเขาเจ้าเอ็ดแต่หึงก็ได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่สมัยอีตาอีนายเขาไปละนะ เขาเอาไม้เฮ็ดพี่น้องนี่เขาเอาไม้ที่ว่าเป็นโกน อันแบบว่าไม้ไม่ลำไม่ใหญ่แล้ว อันมันเป็นโกนแล้วเขาจะเอามาเซอร์นี่นี่มันเบิ่งแต่ความอันนี้ไม้นี่คือจะเป็นไม้แก่นไม้แดงพี่น้องเอ้ย แปลว่ามันมันมีดอกเลยแต่มันก็ดอกแน่มันดอกแน่แต่ว่ามันมีดอกหมด มันแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำสร้างนี่ พี่น้องค่อยตัก นี่ บ้านเรากะมีแต่ไก่แต่บ้านพี่น้อง สำหรับเพื่อนค่อยน่ะ ก็ถ้าว่าคนแถวเหนือผู้กะไกลเติบเลย มันก็ใสใสพี่น้องน้ำมองนี้เนี่ยมันจะเย็นได้ ใสพร้อม ประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลงพี่น้องเอ้ยคนอยู่น้ำสร้างนี่จะเต็มหมดเลย ถ้าฮอดยามเดือนห้าเดือนหกนะ อันผู้เลอมาก็ต้องท่าได้พี่น้องเอ้ยต้องรอคิวเพราะว่าคนจะอยู่เต็มนี่เลยกับน้ำสร้างก็แห้งความยามนั้นนะประมาณสี่ชั่วโมงยังได้มื้อตอนนั้นค่อยจื้อได้อยู่ที่ค่อยมาตอนยามเดือนหกเพราะว่าน้ำมันแห้งเราต้องค่อยตักเอาเทื่อละครึ่งคุเทื่อละครึ่งคุพี่น้องแล้วก็มามาเทนบางที่นะอาจจะไม่ได้ซ้ำครึ่งคุนะเพราะว่าน้ำแห้งแห้งเด้ แล้วก็ยามนี้ก็ถือว่าน้ำยังหลายอยู่แต่ว่ายามเดือนห้าเดือนหกแบบนี้ยามแล้งๆก็คักนี่นะน้ำน่าจะแห้งแห้ง คนก็หลายพร้อมเพราะว่าน้ำหม้องอื่นก็มันแห้งหมดพี่น้องน้ำแถวๆอื่นก็แห้งน้ำห้วยพี่เลยกะน้ำห้วยน้ำสร้างเนี่ยมันจะแห้งกันเลยเฮ็ดคือไทบ้านเฮานะมาตักอยู่หม้องนี้หม้องเดียว แล้วก็เอ็ดให้คนหลายแล้วก็น้ำอยู่นี่มันก็แห้งพร้อม คนไทบ้านอันนี้นะไทบ้านใหญ่แล้วก็ไทบ้านน้อยพร้อมนี่อันนี้บ้านน้อย มาอยู่มาตักน้ำสร้างอันเดียวนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็บางส่วนก็เขาไปตักทางเซ่ได้ บริเวณน้ำสร้างก็สิเป็นห้องพี่น้องเอ้ย ห้องอันห้วยน้อยๆอ้อมอ้อมน้ำสร้างนี่นะ อ้อมที่ไปตามกลางหน้า นี่แล้วก็แถวนี้กับบริเวณนี้ก็มันสิมีร่มไม้พี่น้อง อันแรกมันจังเย็นนะมองที่เราอยู่กี่นี่นะ มันมีร่มไม้นี่ไปฮอดพุ้นได้พี่น้องไปฮอดโคพูนนะ สายสายห้องนี่นะผู้ ยามนี้ก็น้ำแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นน้ำห้องน้อยส่วนว่ายามฝนตกก็ท่วมไว้ท่วมไว้ก็หมู่นะเพิ่นนะ ห้องน้อยเด้เต็มไว้ พี่น้องตอนนี้ก็พอดีมอนเฮิร์นแล้วก็คอยสิได้เลาะมะฮุ่งก่อนมื้อนี้นะว่าเอ็ดก้อยซีแล้วก็ตำมะฮุ่งพร้อม นี่มีแต่กินตำหุ่งหลายมื้อแล้ว วันนี้เฮาสิมาเอ็ดตำมะฮุ่งกินหลายคนเลยพี่น้องมื้อนี้ มะฮุ่งก็หน่วยมีใหญ่แล้วก็แล้วก็มีน้อยพร้อมพี่น้องเอ้ยกลางๆนะ มีสองหน่วยพร้อมนี่ หน่วยนี้จะเป็นเพิ่มแน่แต่ว่าเฮามีเอากับมันจะเหี่ยวในตอนนี้นะก็เลยเอาหน่วยตัวนี้ จากที่ค่อยเลาะแล้วแล้วก็คือแม่ค่อยจากพี่น้องเลย คือคือแม่ค่อยขูด
ถ้าจะมาซื้อ
มัดหาอะไรกันมีเอามียังช่วยใจอีอี
ท่าเดียวนะ
เลย นี่เอาไปได้
เอามาเอาสิ
นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นซีนที่เราเอ็ดก้อยมื้อนี้นะมื้อนี้เราเอ็ดตำกับตำมะฮุ่งแล้วก็มีก้อยซีนพร้อม อันนี้คือคือเนื้อซีนโง่อันนี้นะ
เขาย่างเขาไปตั้งน้ำหมดเลย ย่าง ย่าง
นี่อันนี้ก็คือมะเร็งที่เราจะตำเสื้อมะฮุ่งพี่น้องเราจะมาล้างมะเร็งเฮ้ยแม่ก่อน ทอสคุอีกเลย เทไปเลย ตอนนี้สิมาล้างผักก่อน อันนี้ก็คือผักที่เอามากินกับตำมะฮุ่งพี่น้องผักสลัดแล้วก็มีผัก เสื้อก้อยอันนี้นะผักโบผักหอมแล้วก็ผักเสริม ค่อยๆเสิร์ฟ อืม
นี่พอดีเลย
อืม งานก่อนแล้วก็ทออันนี้อ่ะ งานมาชนีพอเอาเสื้อก่อนใส่ก่อน ล้างสองน้ำ อืมผักสลัดก็กำลังพอได้กินพี่น้องเลย นี่ กำลังพอได้กิน
ไปบ่
ที่ไปซอยเสื้อก้อยก่อนพี่น้อง ผักกาดมีผักเสริมแล้วก็ผักหอมห่อเนี่ยที่มีหอมห่อ
หอมเปย์หอมเปย์
แล้ว แล้วก็ผักโบแล้วก็ผักหอมไปสิ
อันนี้มันก็ต้มน้ำดองนะ ก็ลายก็ได้ กินมัดเจียว
นี่พี่น้องตำหุ่งกาตำเรียบร้อยแล้ว
ตักก็สิตักสองจาน
ตำหุ่งก็ตำมะกะลายพี่น้องมื้อนี้อ่ะเฮามากินข้าวเดียวหลายคน
ข้าวสามัคคีมันหลายคนกิน
ส่วนว่าสีก็ทำฉันก้อยอยู่นี่ เซอร์บี ปกติแม่ควายสิได้ก้อยสีไหมทุกคนเลย อันนี้ก็คือเซอร์เปโนลงไปก่อนละ แล้วก็มาคิดโค นี่อันนี้ก็ส่วนว่าผักเฮาก็เก็บไว้เรียบร้อยนี่ เฮาซอยไว้เรียบร้อย
อม
มันก็มีข้าวโคนี่
อืม
คนอันนี้นะคือก้อยดิบนะทุกคน สิผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาสิกินนะแต่ว่าซุมเฮาน่ะไม่ได้กินดอก คันเฮาอยากกินเฮาก็ต้องเอาไปโคก่อน กินนำไม่ได้พี่น้องเอ้ยของดิบแบบนี้นะ กุ้งดิบนี่กินได้อยู่แต่ก็กินได้บ่หลายแต่ว่าอันนี้นี่คือกินไม่ได้เลย
ใส่ผักหลายมันจังแซ่บ
เป็นตาแซ่บบ่ได้พี่น้องเอ้ย เสิร์ฟผักหลายๆพี่น้อง ก้อยซี้นนะ อันนี้คือก้อยซี้นงัวสดๆเลย อันงูดองนะสาวเมื่อวานนี่นะ เป็นเลยไหม
จับ จับงอสดๆ ชิ้นสดๆชิ้นได้ไหม
พี่น้องวันนี้เราสิเอาผักเสิร์ฟกระโตกจัดกระโตกก่อนพี่น้องเอ้ย ผักสลัดเราก็เต็มกระซ้ำมานี่ ผักสลัดเอามาแต่โซนมันเหนือพุ วันนี้เราจะได้ซองกระโตกเพราะว่าคนหลายมากินน้ำเดียวหลายคน อันนี้ก็คือก้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาตักถ้วยก่อนมาดิ มื้อนี้ก็สิวุ่นวายเนี่ยพี่น้องเอ้ยภาพไว้ผมเอ็ดปะกะ มีสบายแน่นี่ นี่แล้วก็มีตำมะฮุ่งตักเสิร์ฟจานเรียบร้อย แล้วก็มี ก้อยซีนี่ อ่ะอีกสองกระโตกนี่พี่น้องพอดีเป็นสองกระโตกของกินมื้อนี้ก็มีมีเผื่อหลายดอกมีแต่สองอย่างนี่แหละแล้วก็ผัก เยอะแยะเลยผักนะนี่ก็มีมะเขือ เขือนี่นะเอามาสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอามาแต่ไห้ จะรูปของกินเขาก็เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้
แล้วหรือเปล่า ป่านนี่ลมเด้อ
มาพี่น้องบัดนี้กินข้าวก่อนบัดนี้
น้อยมือละ
ตำมะฮุ่งเขากะแดงมาเล่นอันนี้นะ มาวันนี้มากินตำมะฮุ่ง กับผักสลัดก็คักเลยพี่น้อง
แพ้อยู่คุณนะ แพ้
ตำมะฮุ่งเขาก็แซ่บอะไรมานี่
มาเลยจะน้อย
อืม
แม่นะเข้าอะไร
เรียบร้อย
เข้าติดไปทางร้าน มัดช่องพันปีมาแปลงเป็นไหมคะ
มันกว้างเลยสิ
อ๋อไม่เอามาข่าวบ่ไอ้เนี่ยโอ้ยเนาะโอ้ยแล้วไปข่าวบ่
โอ้พักเม็ดเม็ดละ
มาคนกินกินตำมะฮุ่งบัดนี้ ผักก็คือหมดแล้ว ยังแต่มะฮุ่งล้วนๆเลยบัดนี้
โย โยจะกินอะไร
โลกกิน
เอาก็สำหรับคลิปนี้ค่อยก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็ขอบขอบมกขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม